นิ้วมันยังว่างอยู่ เอาจริงๆจากหัวใจเลยรู้สึกดีใจกับเขาด้วย ห่วงตัวเองดีกว่าค่ะรวมถึงคนดีๆด้วยค่ะ อยากอยากมีแฟน move on ข้างหลังคืออะไรคะ
อันนี้คืออันนี้คือท่าอะไรอันนี้คือท่าอะไร
นิ้วมันยังว่างอยู่ อย่างที่บอกไม่ได้เปิดแล้วก็ไม่ได้ปิดจะมาก็มาแต่ว่าเราอยาก enjoy ความโสดหน่อยเพราะว่าไม่ได้โสดมานานไม่ได้โสดมาหลายปี ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้แบบใช้ชีวิต ช่วงโสดหลายๆคนก็อาจจะโหยหาสิ่งนี้ มันก็ไม่ต้องรีบกลับบ้าน
ไม่ต้องแคร์ใคร
เออมันก็ไม่ทำอะไรก็ไม่ต้องรีบกลับบ้านโสดจนเพื่อนเหนื่อยเพื่อนบอกว่าเพื่อนบอกรีบกลับบ้านมั่งก็ได้ Move on ใช่แต่ว่า ค่อยๆค่อยๆก้าวก้าวด้วยความมั่นคง ยังนอนหลับไม่ค่อยดี ก็หวังว่าเวลาจะช่วยให้แบบเรานอนดีขึ้น เอาจริงๆจากหัวใจเลยรู้สึกดีใจกับเขาด้วย ดีใจกับเขาจริงๆถ้าเขามีคนที่แบบเข้ามาดูแลทำให้เขามีความสุขดีใจกับเขาด้วยเพราะตั้งแต่เลิกกันบอกกับเขาตลอดว่าเราก็ยังหวังดีกับเขาอยากให้เขาผ่านชีวิตช่วงที่เขาอาจจะรู้สึกว่า เขาไม่มีความสุขหรือว่าเขาเศร้าเขาทุกข์อะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจถ้ามันมีใครเข้ามาแล้วทำให้เขาสามารถก้าวข้ามชีวิตช่วงนั้นของเขาไปได้ก็ดีใจกับเขาด้วยจริงๆอืมช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยหรอกค่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้คุยมาสักพักแล้วแต่ว่าถ้าคุยก็เป็นคุยเรื่องธุระคุยเรื่องหมา
แสดงว่ามีโอกาส อ่า
อืมห่วงเขาน้อยลงมากกว่านะโยรู้สึกว่าเอ้ยเขามีคนที่เขาโอเคอยู่ดูแลเขาโยก็ห่วงเลิกว่าไม่ต้องห่วงเขาแล้วละกันเออห่วงตัวเองดีกว่าค่ะ เอาจริงๆมันก็มี บางสิ่งบางอย่างที่มันกระทบกับความรู้สึกแบบเราบ้างแต่ว่าโดยมวลรวมทั้งหมดเนี่ยอย่างที่บอกว่าดีใจกับเขาด้วยจริงๆถ้าเขาได้เจอความสุขของเขา ก็ตกใจนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เห็นเขาคอมเมนต์นานแล้วเออก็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 ตกใจ
แสดงว่าเขาทานทนความสวยของเราไม่ไหวเหรอคะหรือยังไง หลายคนบอกว่าขนาดเปิดตัวรักใหม่ยังมา
ไม่รู้
beautiful กับเราอยู่เลย
ต้องถามเขาเองเนาะ
ที่โยไม่ได้ตอบคอมเมนต์กลับนี่เพราะว่าอะไรคะไม่อยากให้เป็นประเด็นต่อหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ไม่ ไม่ได้ ไม่ตอบดีกว่า พอฟังเพลงรอบแรกรอบเดียวเท่านั้นก็ตบปากรับคำให้ผู้จัดการพูดเลยให้ให้ผู้จัดการคุยกับกวินเลยว่าเอ้ยแบบรับเล่นอยากเล่นให้
เนื้อเพลงมันโดนเหรอ
มันโดนยังไง
เนื้อเพลงมันเพราะละกัน
เออ
เพลงมันเพราะค่ะเพลงมันเพราะแล้วเรารู้สึกเออเราเราเราอยากเล่นเราก็ไม่ได้เล่น
เออ
เอ็ม วี มาหลายปีแล้วก็มันก็คลายเนาะ
เออ
เออมันก็คลายแล้วโยรู้สึกว่าเนื้อเพลงเขามันมีคำบางอย่างที่มันเป็นวลีที่มันโดนที่มันแบบเฮ้ยคิดได้ยังไง
อืมย้ำว่าการแสดง
แต่พระเอกงานดีนะคะพระเอกงานดี
เออพระเอกงานดี
จอร์จอ่ะ
ดีค่ะดีก็ก็ดีค่ะ
คุณจอร์จเออ
ก็รู้สึกว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแต่โยก็ถามว่าเชื่อเรื่องอะไรโยเชื่อเรื่องคิดดีพูดดีทำดีแล้วทำอะไรดีมันก็จะส่งผลให้สิ่งดีๆมาหาเราเชื่อแบบนั้นมากกว่า
เออ ดึงดูดคนคนดีๆด้วย
รวมถึงคนดีๆด้วย
พลังงาน
นี่
ค่ะ อยากอยากมีแฟนแต่อย่างที่บอกว่าไม่ได้
เออ
ยังไม่ได้รีบ
รีบไม่ได้รีบเลยปล่อยให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติโชคชะตาจะพัดเนื้อคู่ให้มาหาเราวันไหนก็วันนั้นแหละ
เออ เออ
จริงๆตอนนี้จริงๆตอนนี้มีคนเข้ามาจีบเยอะ
ไม่มีค่ะไม่มี
จริง
move on ค่ะอย่างที่บอกว่า move on เป็นที่แต่ก็ค่อยๆก้าวอยากก้าวด้วยความมั่นคง
อ่า
เชื่อเรื่องผีผลักไหมคะ
ไม่เคยโดนอ่ะ
เออ
เออ
ไม่แน่นะไม่รู้กันหรือเปล่า
ผีผลักมันคือคนใกล้ๆอย่างเงี้ยคนนู้นอย่างเงี้
เออ
อ๋อเหรอคะเออยัง
ยเออผีผลัก มันจะมีไหมพี่โยไม่มี
ยัง ลองได้ค่ะเปิดใจ
ไม่ยูเทิร์นจีบ
คะ
ข้างหลังคืออะไรคะ
เออ
อยาก enjoy กับชีวิตโสดตอนนี้สักพักหนึ่งไม่ได้อยากรีบร้อน ใครยังไม่เคยโสดลองโสดดูนะคะ ทำ business ที่เป็น business ของตัวเองยังไงก็ฝากติดตามแบรนด์บิลูทรานะคะเป็นแบบ โยนนั่งเป็น co-ซี อี โอ ครั้งแรก
เกี่ยวกับอะไรอะคะ
ลองดูค่ะ วิตามินสำหรับผิว
อ๋อ
ลองดูนะคะลองดูอันนี้ตั้งตั้งใจทำเป็นก้าวเป็นก้าวแรกในชีวิตของโยที่ขึ้นทำเป็น co-ซี อี โอ อย่างที่บอกว่าอยากเป็นค่อยๆก้าวแต่ว่าอยากให้เป็นก้าวที่มั่นคง